ข่าวโหรดวงBYดวงDกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของนะครับ ดาวพฤหัสนะครับย้ายนะครับ ดวงมีโชคลาภก้อนโต 6 ราศีนี้รวยนะครับ แนะเสริมดวงนะครับ โดยหมออาร์ตดูดวงด้วยไพ่พระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยววันนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลย เดี๋ยวจะพยายามสรุปให้ฟังนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ อาจารย์โพสต์เนี่ยเป็นรูปภาพนะครับ บอกว่าราศีที่ดวงดีมีเฮงจากดาวพฤหัสย้ายนะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาอย่าลืมสวดมนต์บูชาดาวพฤหัสนะครับ ก็คือ พระสัมสัมวิสเทวะนะครับลองสวดตามนะครับ พระสัมสัมวิสเทวะนะครับ ให้จะเสริมเรื่องโชคดียาวๆนะครับ ถึงเมษาปีหน้านะครับ ซึ่ง 6 ราศีนะครับ ก็จะแยกย่อยออกมาเป็นคำทำนายนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่เมษนะครับ ราศีเมษนะครับ จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบริวารนะครับ พบความสำเร็จตามที่คาดหวังนะครับ มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับการเดินทาง หรือการเดินทางต่างประเทศนะครับ ขายของออนไลน์จะปังนะครับ แล้วก็จะสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ได้นะครับ ต่อกันที่ราศีพฤษภนะครับ ดวงโชคลาภเนี่ยโดดเด่นนะครับ จะได้ลาภก้อนโตนะครับ โชคดีจากการเสี่ยงโชคนะครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเนาะ ได้โชคแบบไม่คาดฝันนะครับ ของหายหรือว่าของที่สูญหายไปจะได้คืนนะครับ ราศีกันนะครับ ดวงความรักนะครับ แล้วก็ดวงการเงินโดดเด่นมากนะครับ คนโสดจะได้เจอคนถูกใจนะครับ คนมีคู่เรียกได้ว่าดวงจะได้แต่งงานนะครับ หรือจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะครับ ธุรกิจการค้าขายจะงอกเงยดีนะครับ ราศีพิจิกนะครับ ดวงเรื่องของเงินเนี่ยมีเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ มีรายได้เสริมนะครับ แล้วก็ค้าขายดีมีผลกำไรงามนะครับ ใครอยากเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับ จะเรียกได้ว่าจะแบบคุณจะปังมากนะครับ มาที่กันที่ราศีกุมนะครับ ดวงดีที่สุดในเดือน ในดวง12ราศีนะครับ เพราะว่า ได้ทั้งเรื่องของงานเงินนะครับ ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยเป็นดวงที่จังหวะ เรียกได้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะ เงินทองจะไหลมาเทมาแถมยังมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภอีกด้วยนะครับ ราศีสุดท้ายปิดท้ายนะครับ คือราศีมีนนะครับ โดดเด่นเรื่องของงานธุรกิจค้าขายนะครับ มีเกณฑ์เจริญเติบโตนะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ลงทุนกิจการใหม่ก็จะสร้างผลกำไรให้ เป็นระยะยาวนะครับ แล้วก็ อุปสรรคที่เคยมีก็จะหายไปนั่นเองครับโอเค วันนี้นะครับไปแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบาย